อยู่เดี๋ยวนี้นะนี่นายกำลังทำอะไรอยู่อะ เออคือว่าฉันกำลังเต้นขอเงินอยู่ เต้นขอเงินเหรอบ้าไปแล้วไม่มีหรอก <laughs> โอเคเกมนี้นายชนะรับเงินรางวัลไปสิ หมายความว่ายังไงอะคะ เธออยากจะเล่นเกมกับพวกเราไหม เกมอะไรอะคะ อยากเล่นไหมล่ะ <laughs> ถ้าอยากเล่นก็ขึ้นรถมาเลยจ้ะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเล่นเกมเองรับรองเลยว่าถ้าเธอชนะเธอรวยเละแน่ เออออกแล้วเลยครับผมเล่นด้วยเอ๊ะนี่มันควันอะไรนะ เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นั่นน่ะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันรู้ตัวอีกทีก็มายืนอยู่ที่นี่เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยชุดของพวกเราเฮ้ยอยู่ดีๆก็มีชุดใหม่เฉย นั่นน่ะดินี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันกับนายนี่เรามาอยู่ที่ไหนกัน ถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครละเพื่อน
เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นใน สาม สอง หนึ่ง และนี่คือเกม A E I O U หยุด
A E I O U หยุด A E I O U หยุด
นี่มันอะไรกัน ถ้าเกิดว่าใครขยับคนนั้นจะต้องตายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยบ้าไปแล้ว
A E I O U หยุด
ทำยังไงดีอะฉันยังไม่อยากตาย เราจะต้องเข้าเส้นชัยให้ได้
A E I O U
ถ้าเธอเข้าไม่ทันเธอตายแน่
A E I O U หยุด
หมายความว่ายังไงอะ
A U หยุด
ก็หมายความว่ามันมีเวลาไงล่ะ
E หยุด
เฮ้ยอะไรของมันเนี่ย
E U หยุด
รีบวิ่งไปเถอะนะ
A E I O U หยุด
นี่มันเป็นแค่เพียงบทเริ่มต้นเท่านั้น อะไรกันนี่ฉันตื่นมาอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วเมื่อกี้นี้เกมเมื่อกี้มันจบลงแล้วเหรอแล้วนี่ฉันเล่นเกมไปเพื่ออะไรอะมีใครตอบได้บ้าง
สวัสดีค่ะผู้เล่นทุกคน
เสียงใครอะ
ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเข้าประจำที่ด้วยค่ะ
อะไรกันเข้าประจำที่ตรงไหนอะ
การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายในหนึ่งนาที
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบไปเร็ว ฉันขอเข้าก่อน
ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน ยืนเรียงแถวกันด้วยค่ะ
นี่มันอะไรกันเกมถัดไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วที่เล่นไปตอนต้นคลิปล่ะ ไอ้นั่นมันอะเกมของปลอมของจริงมันอยู่ตรงนี้ พอเราจะต้องเดินเข้าไปในนั้น แล้วจากนั้นฉันจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
กรุณายืนถ่ายภาพด้วยค่ะ ยิ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณได้ทำการถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะไรกัน มีการเก็บภาพด้วยเหรอ แล้วนี่คือใครอะ หน้าตาสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้
ให้รีบไปเถอะนะอย่าไปสนใจพวกเขาเลย
จะไม่สนใจได้ยังไง นี่รู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณไม่มีสิทธิ์มาถามผม รีบเข้าไปแข่งขันได้แล้ว
เฮ้ย โหดชะมัดเลย สวัสดีค่ะผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายใน สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เริ่มค่ะ เอาละค่ะทุกคน เกมอันนี้เนี่ยเหมือนของจริงมากๆเลย เราจะต้องวิ่งไปถึงเส้นชัย เฮ้ย
ช่วยด้วย
ในเกมนี้เนี่ยมันไม่มีการพูดว่าหยุด เราจะต้องสังเกตหน้าของตุ๊กตาที่คอยหันมาหาเรา ดูนั่นดิทุกคน อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องรีบเพ่น
ผีค่ะ
เร็วเร็วเร็ว ไปต่อ ไปต่อหุยไม่กล้าไปว่ะทุกคน
ไม่นะเพื่อน เพื่อนรัก เพื่อนรัก
โอ้โหมีการสูญเสียเพื่อนเกิดขึ้น อยู่ไม่ได้แล้ว ในที่สุดเราก็เข้าเส้นชัยค่ะ นี่สนใจมาอยู่ทีมฉันไหม
เฮ้ย สนใจมาอยู่ทีมฉันเปล่า
ฉันชวนเขาก่อนนะ อะไรกัน ต้องมีทีมด้วยเหรอ
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้นะ หมายเลข สามศูนย์สี่
เฮ้ย ไม่ต้องไปสนใจผู้หญิงคนนั้นหรอกนะอยู่กับผู้ชายดีกว่าเยอะเลยเพื่อน เชื่อฉันเถอะนะ ไม่ต้องอยู่ทีมใครทั้งนั้นแหละ มันไม่มีใครที่ไว้ใจได้ในเกมนี้ เธอจะต้องเอาชีวิตรอด ให้ได้ด้วยตัวของเธอเอง เชื่อฉัน ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน และนี่คือเงินรางวัลในรอบนี้ สามร้อยยี่สิบ โรบัคค่ะ ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน เตรียมตัวเพื่อเข้าแข่งขันในเกมถัดไป เกมถัดไปจะเริ่มขึ้นภายใน สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ เฮ้ยทุกคนมันเปลี่ยนสถานที่นะคะ แล้วนี่คือเกมอะไร มีสัญลักษณ์วงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็รูปดาว แถมยังมีรูปล่มด้วย เอาเลือกอันที่ง่ายที่สุดไว้ก่อนดิ
ใช่ เขาบอกว่าให้เลือกสามเหลี่ยมเชือกฉันแล้วจะลึก
เอาละค่ะเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเกมนี้ก็คือเกม
เกมนี้คือเกมแกะน้ำตาลและนี่คือรูปร่างที่เธอได้
อ้าวเฮ้ยเลือกสามเหลี่ยมทำไมได้วงกลมล่ะโอ้โหเราจะต้องทำการแกะน้ำตาลให้เป็นรูปวงกลมแล้วดูดิอย่างยากอะเวลาก็จะหมดแล้วเอาไงดีลากไปเลยละกันโอ้โห ลาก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  เสร็จแล้วค่ะวงกลม ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ หมายเลขสามศูนย์สี่ผ่าน
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนจริงขนาดนี้คะเนี่ย
จะไปหรือไม่ไปรีบไปเร็วเข้า
ตอนนี้นะคะทุกคนเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ดูดิเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อ้าวเธอผ่านเข้ารอบได้เหรอ <laughs> รับรองเลยว่าตานี่เธอไม่มีวันชนะพวกฉันหรอก
หมายความว่ายังไงเกมถัดไปคือเกมอะไรอะสวัสดีค่ะผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเกมต่อไปจะต้องใช้ความสามัคคีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเกมค่ะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ไอ้ดึงเนี่ยเพื่อนดึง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 
ดึงสิออกแรงออกแรงมากกว่านี้อะไรกันดึงดึงดึง
ดึง ดึงดึง ฉันดึงต่อไปไม่ไหวแล้ว
ขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่ยอมสละชีวิต และนี่คือเงินรางวัลทั้งหมด ที่ผู้ชนะในเกมนี้จะได้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
นี่มันอะไรเนี่ยอ๋อนี่นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย